อาหารปลาดุกครับ ทางนี้เป็นปลาดุก ยุ้มยิ้มยุ้มยิ้มโอ้โหย
ผักบุ้งกำลังไงเว้ยผักบุ้งกำลังออกยอดเลยเว้ย
ก็ดีนะมันสิได้เป็นฮ่มเป็นเงามัน
กูไปเก็บยอดไปผัดอยู่
ปลาดุกปลาดุกกำลังโตกำลังโต อื้อ
ตัวใหญ่ตัวนี้
มันสิมีตัวใหญ่เด้
ใหญ่กว่าหมู่มัน ซ้ำแขนนี่ตัวนี้ คุ้มฝูงคุ้มฝูงตัวหนึ่ง
คุ้มฝูง เก็บยอดผักบุ้งไปผัดนะเว้ย
ยอดแดงๆนี่นะ ผัดแซ่บ
กินเอาลูกกินเอา ปลาดุกปลาดุกนา ไปตามมาดูทางนี้มาดูทางนี้ เตือนกันนะแม่ตาหวานบ้านนา ไปหลงเมืองฟ้า หลงเมืองฟ้าแล้วลืมบ้านเรา กินเอาลูกกินเอากินเอา กินหลายๆกินหลายๆเร็ว ให้หน่อยเด้นี่ถือว่าให้หน่อยเด้นี่
บุบะบุบะ
ต้องเพิ่มปริมาณกว่านี้มันใหญ่
เม็ดมันหน่อยโปรตีนมันหลายอยู่ มันต้องเปลี่ยนอันนี้แล้วมันเปลี่ยนขนาดได้แล้ว เบิดสอบนี่มันต้องมันก็ต้องเปลี่ยนขนาดแล้วแหละ มันตัวใหญ่เลย
เปลี่ยนแล้วเป็นไซส์กลางได้ล่ะ โปรตีนตัวใดตัวนี้สามสองบ่
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ด กินเอาลูกกินเอากินเอา ปุ๊บปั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 ๊บ รุบรุบรับรุบรุบรับ แสงตะเวนจ้าพูนนั่งพูน จ้า นกบินจร นอนไหนก็ไม่รู้